ศึกษาดูงาน ศูนย์ศึกษา การพัฒนาเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูเอานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งครึ่งนะครับ เพราะว่าดูจากจำนวนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมตามรถอีกหนึ่งคันนะครับรอแป๊บหนึ่ง พี่หน้องพี่หน้องเรียกเรียกรถไปคันเลย สักครู่สักครู่ พอดูแล้วเนี่ยอีกรอบ
ค่ะก็สวัสดีนะคะคณะที่ว่าการอำเภอบางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะดิฉันชื่อนางสาวทิวลิปสามารถนะคะ ชื่อเล่นชื่อมิวก็รับหน้าที่เป็นวิทยากรนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านนะคะ เยี่ยมชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ มีใครเคยมาเที่ยวศูนย์แล้วบ้างไหมคะ เป็นครั้งแรกนะคะก็ ศูนย์ศึกษาครั้งแรกใช่ไหมคะตื่นเต้นไหมคะ ก็ศูนย์ศึกษานะคะ เป็นศูนย์ศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะ จากทั้งหมดหกศูนย์ศึกษาด้วยกันนะคะ เรียกว่าบ้านหลังแรกของพ่อก็ว่าได้นะคะ ต้นไม้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ เดิมเลยพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ดินทรายมาก่อนนะคะ แล้วก็มันสำปะหลังอะค่ะที่เป็นพืชทนแล้งก็ปลูกไม่ขึ้นนะคะ แต่ด้วยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านเสด็จมาศูนย์ศึกษาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ตอนนี้ก็ครบ สี่สิบสี่ ปีเต็มแล้วนะคะแห่ง ทางคณะนะคะมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่จริงๆแล้วศูนย์ศึกษาเนี่ยมีฐานเรียนรู้ให้ลงมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ งานประมงปศุสัตว์ นะคะ แล้วก็งานพัฒนาชุมชนนะคะ มีการปลูกหญ้าแฝกนะคะ การทำน้ำหมักปุ๋ย ได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราเปิดให้บริการนะคะ หรือนำรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาเที่ยวได้มาขับรถ มาชมต่างๆภายในศูนย์ศึกษาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังประวัติของศูนย์ศึกษากันก่อนที่เราจะทัศนศึกษาชมงานรอบศูนย์ศึกษานะคะ ก็จะมีหน่วยงานบูรณาการต่างๆอยู่ทางด้านในเช่นกันนะคะ
โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะ กลุ่มเราไม่มีถ่ายรูปใช่ไหมคะกลุ่มนั้นเขาถ่ายถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จะได้จะได้มีรูปนะคะกลับไป เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ หนึ่งสองสาม ยืนข้างบนครับข้างหลังไม่เห็นครับ ยืนครับยืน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  นะคะดิฉันดานิตาดรงพิทยานะคะ หรือว่าลิตานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ ก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมรอบศูนย์นะคะในวันนี้นะคะ ที่เห็นเป็นตึกที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ดินนะคะ แต่ว่าถูกย้ายไปตรงห้องภูมิใจพักแล้วนะคะ อันนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ของเรานะคะ ที่จะรวบรวมแหล่งความรู้ทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวกับดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมบัติต่างๆของดินนะคะ การจัดการดินนะคะ ปัญหาของดิน การจำแนกดินต่างๆนะคะ รวมถึงชุดดินในประเทศไทย และชุดดินในเขาหินซ้อนของเราด้วยนะคะก็ได้แก่ชุดดินมาบบอนนะคะ ชุดดินโคกเคียนแล้วก็ชุดดินสัตหีบนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีการปลูกนะคะต้นไม้ประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะไม่ถึงแล้วนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าใช้โดรนนะคะ ขึ้นไปข้างบนใช่ก็จะมองเห็นนะคะ ในส่วนบริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นของหน่วยงานพัฒนาชุมชนนะคะ ที่เขาจะศึกษาในเรื่องของศิลปะหัตถกรรมนะคะและอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะคะ
พัฒนาชุมชน กรมการพัฒนา
เรียกว่าพชนะคะ ก็จะมีบ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีการจักสานจากเส้นใยพืชนะคะ การทอผ้า
อืม
การเขียนเส้นทองนะคะ แล้วก็การตีเหล็กด้วยนะคะ อันนี้น้องพายดินดีนะคะ ใช้เวลาประมาณ
พายดิน
สี่ห้า เดือนในช่วงของโควิดเนี่ยค่ะก็คือใช้จักสานขึ้นมาค่ะ
พายดินดี
ช่วงว่างๆค่ะนะคะ ก็ใช้เส้นกกนะคะ ต้นกกแล้วก็หญ้าแฝกนะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของหน่วยงานประมงนะคะ ที่เขาจะสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะ ให้กับเกษตรกรหรือบุคคลที่สนใจนะคะ ก็จะมีการสอนนะคะ การเพาะเลี้ยงนะคะไรแดงด้วยนะคะ ที่มีขนาดเล็กมีโปรตีนสูง สามารถเป็นอาหารลูกปลาลูกกุ้งได้นะคะ มีการสอนในเรื่องของการเพาะพันธุ์กบนานะคะ ในสถานที่ต่างๆกระชังนะคะคอนโดบ่อปูนซีเมนต์นะคะหรือมีการสอนสาธิตในเรื่องของการแปลงเพศนะคะปลานิลนะคะจากเพศเมียเป็นเพศผู้นะคะเพราะว่าปลานิลเนี่ยเวลามันไข่อยู่ในป่าทำให้การกินอาหารของมันเนี่ยไม่เพียงพอก็มีขนาดเล็กก็คือเวลาขายหรือจำหน่ายเนี่ยก็คือจะได้น้อยใช่ค่ะเขาก็เลยต้องแปลงเพศนะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างพันธุ์ปลาแปลกนะคะปลาแรดเผือกนะคะปลาเทโพเทพาหรือปลาจระเข้นะคะก็จะมีด้านนู้นด้วยในแต่ละปีงบประมาณนั้นๆของหน่วยงานประมงเนี่ยเขาก็จะมีการแจกพันธุ์ปลาน้ำจืดปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะคะใช้ฝารองปิดด้านล่างนะคะเพื่อควบคุมความชื้นให้ออกตลอดปีนะคะ ดกไหมที่นี่ดกค่ะนะคะ ก็จะมีการสอนในเรื่องของการป้องกันโรคที่เกิดจากมะนาวนะคะการเสียบยอดต่างๆด้วยนะคะ อยากได้ ในส่วนของด้านนี้นะคะนี้จะเป็นชันโรงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ของเราเช่นกันนะคะหรือเรียกว่าผึ้งจิ๋วนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะคะที่ไม่มีเหล็กในนะคะมีโภชนาการสูงนะคะแล้วก็ให้น้ำผึ้งน้อยมันก็เลยแพงนะคะ ใช่ค่ะที่อยู่ตรงเอ่อกล่องไม้นะคะเล็กๆใช่ค่ะผึ้งจิ๋วอยู่นะคะ ใช่ค่ะส่วนมากเอ่อของหน่วยงานของเราทุกอย่างเนี่ยที่เกิดว่าเป็นแปรรูปออกมาเนี่ยก็จะมีแพงเหมือนแบบว่าถ้าถ้าเอ่ออยู่กรุงเทพจะรู้ว่าค่าครองชีพสูงนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ที่เนี่ยคือจะรู้ว่าตรงนี้แบบถูกค่อนข้างถูกนะคะสินค้านะคะ ไปแวะช็อปกันได้ค่ะสำหรับใครที่ปวดเมื่อยนะคะก็มีน้ำมันไพลน้ำมันพริกต่างๆนะคะมีนะคะ ด้านขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นของหน่วยงานวิชาการเกษตรเนาะเขาก็จะเพาะในเรื่องของเห็ดนะคะครบวงจรมีการแปรรูปเห็ดต่างๆนะคะเห็ดสวรรค์นะคะแล้วก็มีเพาะเห็ดหลินจือเห็ดนางฟ้านะคะเห็ดฟางแล้วก็มีการเลี้ยงแหนแดงแมลงหางหนีบด้วยมีสอนด้วยใช่ค่ะ ก็มีการสอนนะคะมีการทำเห็ดก้อนนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้จะเป็นของหน่วยงานส่งเสริมการเกษตรนะคะเขาจะสอนในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะหรือว่าผักไร้ดินนะคะ แล้วก็มีการทดลองปลูกในเรื่องของมะม่วงนะคะมะขามเปรี้ยวนะคะสายพันธุ์ของฉะเชิงเทราด้วยนะคะสามารถนำไปแปรรูปนะคะได้ นี้ค่ะจะมีโชคอนันต์น้ำดอกไม้นะคะเขียวเสวยหมออารีนะคะมะขามเปรี้ยวก็พันยอดดีโชคชัยพัฒนานะคะไซโยกสีสยามต่างๆนะคะจะอยู่ตรงนี้ เปรี้ยวค่ะเพราะว่าเขาจะปลูกไว้เนี่ยเพื่อไปแปรรูปนะคะไปแปรรูปเป็นพวกมะขามทุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูอาจจะตอบไม่ไม่ได้มากนะคะบางทีอันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ แวะถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยนะคะ จะเป็นอาคารพระพาบลามนะคะ ถือว่าเป็นอาคารหลังที่สองของศูนย์ของเรานะคะ ก็คือราษฎรถวาย ล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ก็คือท่านเสด็จมาอาคารนี้ก็คือเอ่อไม่มีการแบบว่าค้างคืนหรืออะไรนะคะก็คือท่านเสด็จมาแล้วก็กลับ เอ่อที่ล่าสุดนะคะที่ มีการมาก็คือพระเทพเสด็จมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ช่วงมีนานะคะก็มีการเสด็จมาที่นี่ เดี๋ยวเราจะแวะลงถ่ายรูปนะคะ จะเห็นสองต้นด้านหน้านะคะ เป็นต้นปาล์มแชมเปญนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ พระองค์ทรงปลูกเอาไว้นะคะ อาจจะร้อนสักเล็กน้อยนะคะ ไม่เล็กนะคะ จะเป็นลมเป็นแรงกันหรือเปล่าเนี่ย ท่านใดที่เอ่อไม่สะดวกนะคะ ในเรื่องของอันนี้แดดก็อยู่ด้านบนได้นะคะ ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปถ่ายรูป พับพรา พับพรา ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่
อันนี้มีไปไหนต่อไหมคะ อ๋อ
ไม่ไปด้วย
มีแบบไป go to พัทยาอะไรอย่างไหมคะ
ไม่ ไม่ ไม่จะไปไม่ไม่เดี๋ยวก่อนจะจะไปด้วยกันไหมบางทีอ่ะ
อ๋อ ไปพักชิลๆดีกว่า
จะไปด้วยกันไหม
คนเดิมเปล่า เพิ่งต้อมาต้อหนูอีกแล้ว
ไปกันผมก็ต้องถามอ่ะหมอดามจะไปด้วยกันไหมล่ะ หลงไหมไม่หลงไม่หลง
ที่เห็นเป็นต้นไม้สีเขียวทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่เราปลูกขึ้นมาใหม่ ใช้เวลาร่วมกว่า สิบห้า ปีนะคะในการบำรุงปรับปรุงขึ้นมานะคะ จะมีสองต้นที่อยู่มาเนิ่นนานแล้ว ก็คือต้นยางนากับ ใช่ค่ะ เราเพิ่งครบรอบ สี่สิบสี่ ไปวันที่ แปด สิงหาคมค่ะ ใช่ค่ะ นนนนนนซีป่า อ๋อมุกนี้ลุงไม่ทันละเซ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอผู้ใหญ่โอ๋ก่อน
เก็บไว้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอบางแก้วเดี๋ยวก่อน
ต่างๆนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภานะคะหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะมีการแจกหญ้าแฝกด้วยนะคะ ในหน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ทุกๆจังหวัดนะคะจะมีการแจกนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ ตามจังหวัดของท่านได้เลยนะคะ โรงเรียนตรงนี้ก็จะมีการทดลองปลูกนะคะเมลอนนะคะพันธุ์กรีนเน็ตเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเพิ่งปลูกใช่ค่ะเพิ่งปลูกไปนะคะ ก็คือตอนท่านองค์พลากรสุวรรณรัตน์นะคะท่านมานะคะ ก็มาตัดนะคะตรงนี้ อร่อยไหมครับ อร่อยค่ะเขาบอกหวานกรอบ ตรงนี้อันนี้เขามีการปลูกค่ะผักสลัดนะคะ อันนี้จะเป็นของแปลงนะคะฐานปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพนะคะ ก็คือเราใช้น้ำหมักปุ๋ยหมักนะคะในการ ปรับปรุงบำรุงนะคะ ถึง อ๋อความสุขของลุง
ปล่อยเขาไปเถอะ
อันนี้ใช่ค่ะนี้จะเป็นแปลงเอ่อ ใช่ผักพื้นบ้านค่ะที่ปลูกผักที่ชาวบ้านเขานิยมกินกันผักพื้นบ้านต่างๆค่ะ ใช่ค่ะมีการปลูกตำลึงมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือพริกใช่ใบกูด ใช่ค่ะส่วนมากภายในศูนย์นะคะเวลามีการปลูกเนี่ยก็จะมีการเก็บนะคะแล้วก็จำหน่ายนะคะให้คนภายในศูนย์ด้วยคนนอกศูนย์ก็มีค่ะต้นสูงสูงปลอดสารค่ะเราไม่ไม่ใช้สารเคมีต่างๆก็จะใช้แบบพวกปุ๋ยหมักและน้ำหมักอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยต้นเตยต้นเตย ต้นเตยทำไมใหญ่จังอ่ะ
อันนี้ต้นเตยเปียกค่ะ
อะ
เตยเปียกค่ะอยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพที่มาจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ ก็คือใบเนี่ยสามารถนำไปพวกจักสานได้ พวกเออตะกร้ากระเป๋าหรือเป็นพวกเอ่อเสื่อนะคะ
เตยเตย
แล้วก็สามารถนำมาทำเป็นชาเป็น
เออดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงซ่อมบำรุงอยู่นะคะ ตรงนี้ที่จริงมันจะเป็นสะพานเอาไว้ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรามามันเขา
แวะทุกแวะทุกสถานีนะคะ
ไม่
ไม่รู้จักกันนะ
น้องน้อง
ไม่ได้อยู่บางแก้วนะ
เกษตรกรเหรอคะหนูไม่แน่ใจค่ะ
น้อง แล้วมุมไหนมุมแห่งความรักมีไหม บอกไปแล้วประทับใจไม่อยากกลับ
นี่มุมนี้
เอาน้องก็บอกมุมซ้ายถูกเลย
น้องก็บอกว่าให้รอตรงไหนจะมารับ
มันต้องมีมันต้อง
แสดงว่าวัยรุ่นนี่ต้องแพรวพราว
ไม่ไม่ไม่
สาวๆติดตึม หรือไม่มีคะแล้วก็เลยมามงเนี่ยก็สนับสนุนในเรื่องของพันธุ์ปลานะคะน้ำจืดมาปล่อยใช่ค่ะนำมาปล่อยนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำนี้เนี่ยมันเป็นสวนพันธุ์ไม้ม่วงนะคะเฉลิมฉลองครบเอ่อหกสิบพรรษาของสมเด็จพระเทพนะคะ ก็จะมีพันธุ์ไม้ม่วงต่างๆนะคะ ต้อยติ่งนะคะ บัวฉลองขวัญนะคะ หรือจะเป็นพวกโคงข่างนะคะเอาไว้ให้ทัศนศึกษากันนะคะ
เฮ้ยไปซื้อสบู่กัน
ว่านเสาหลงใช่ไหมคะ ตามโบราณเขาว่าถ้าเกิดพกไว้ติดตัวสาวจะรักสาวจะหลง
โอ้ยซื้อหมดเลย
อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าจริงไหม
จริงไหมเนี่ย จริงเปล่า
หนูก็คือหนูว่าไม่ แต่หนูไม่เชื่อนะคะ หนูว่าต้องขึ้นอยู่กับเบ้าหน้าด้วยถูกไหมหนึ่งหกลุงนั่งเลย
สุดยอดสุดยอดเจ๊ที่มาคันนี้
เป้าหน้า โอ้พูดถูกแล้ว เป้าหน้าไม่เท่าไหร่นั่นต้องแบงค์พันด้วย
แสดงว่าต้นไม้มันจะความหลง
ก็จะมีเดี๋ยวจะให้สังเกตต้นด้านซ้ายมือนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็คือจะเป็นต้นยางนานะคะ ที่อยู่มาเนิ่นนานแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นสมอพิเภกซึ่งจะอยู่ด้านในเราก็ไม่สามารถออกเห็นได้เพราะเราต้องเดินลงไปใช่ค่ะ เนี่ยใช่ค่ะใช่
เขาเรียก เขาเรียก
ส่วนมากในพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็จะมีการทดลองปลูกต่างๆนะคะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะอย่างเช่นมีการปลูกยางพารานะคะแต่ว่าจะศึกษาว่ามีการกรีดเนี่ยได้ได้เยอะไหมนะคะแต่ที่ทดลองมาก็คือปริมาณน้ำฝนน้อยความชื้นก็ไม่พอนะคะก็อาจจะได้น้อยด้วยนะคะ หนูก็ฟังเขาเล่ามาอีกที ใช่ค่ะ ใช่
ผักหวานผักหวาน
แถวนี้มีต้นไม้แห่งความหลอกลวงไหม
ตรงนี้นะคะที่เราจะแวะถ่ายรูปกันนะคะนี่ก็เป็นพระตำหนักสามจั่วนะคะถือว่าเป็น พระตำหนักที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงออกแบบเองนะคะ ใช่ค่ะด้านซ้ายมือเลย คือต้องมีการเก็บภาพนะคะ
ถ้าไม่ลงเดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อ
เอาเอาเอาให้เห็นบ้านด้วยดิ โอเคโอเค อย่าลืมครับช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่
รุ่นนี้น่าจะให้ลูกอมนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มีคนอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีใช่
ไม่มีเลยครับ เข้าได้ไหม
ที่อ๋อเหมือน ท่านไม่ได้เคยมาค้างนะคะก็คือมาแล้วก็กลับใช่ใช่ค่ะไม่เคยมา ก็คือมาเอ่อดูงานดูความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาเรียกเสาอะไรครับ เนี่ยเนี่ยเสาเขาเรียกเสาอะไรครับ
เสาน้ำเป่าน้ำปั๊มน้ำ
มีคนตอบให้หนูเรียบร้อยแล้ว
ที่บ้านผมไม่มีครับแบบนี้
มีน้ำอยู่ใช่ มีพื้นที่ของเรานะคะ มีพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่นะคะ ใช่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ศึกษาทดลองวิจัยต่างๆ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ไร่นะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่โครงการสวนพระองค์ หกร้อยห้าสิบห้า ไร่ ก็รวมกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่นะคะ ใช่ค่ะ หกร้อยห้าสิบห้า
เราเคยไปหมดไหมครับ
จากแบบการปรับปรุงบำรุงดินนะคะ พื้นที่ก็เสื่อมโทรมบวกกับมีผู้มีอิทธิพลเข้ามา คือจะบอกสมัยก่อนที่นี่คือเถื่อนมาก ผู้มีอิทธิพลมาเยอะ
กำนันนกใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เหมือนกำนันนกใช่ไหม
อะไรนะคะ
กำนันนก
อ๋อ ใช่ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ค่ะ สมัยก่อนจะมีเขาเรียกว่าเจ้าแม่เป็นผู้หญิงนะคะ เจ้าแม่ก็จะเป็นมีอิทธิพลนะคะ ก็มีการตัดไม้ทำลายป่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวบ้านก็
แม่
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง นึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จไปที่ไหนเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นก็จะได้รับการพัฒนาแล้วก็เจริญขึ้น ใช่ค่ะ ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันสร้างศาลพระบวรราชานุสาวรีย์ของพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นมาค่ะ เมื่อพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จมาเนี่ย ชาวบ้านก็รวมตัวกันเจ็ดลายนะคะ ขาแรกก็คือถวายที่ดินให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า สองร้อยหกสิบสี่ ไร่นะคะ เพื่อสร้างพระตำหนัก แต่ด้วยความที่ในหลวงนะคะ สายพระเนตรอันกว้างไกล ก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาได้ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่มีดินจะแห้งต่างๆนะคะ ป่าหายแต่ก็พัฒนาได้ ก็เลยถามกับราษฎรว่าถ้าเกิดไม่ทำเป็นพระตำหนัก แต่ว่าทำเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหมนะคะ ซึ่งราษฎรก็ตอบว่ายินดีนะคะ ก็เลยเกิดเป็นศูนย์ศึกษาแห่งนี้ขึ้นมานะคะ ใช่ค่ะ เป็นแห่ง ที่จริงหนูจะบอกว่าทุกวันนี้หนูก็เลี้ยงตัวเองไม่รอดแล้วนะคะ ไม่อยากเลี้ยงเพิ่ม
เลี้ยงพ่อสักคนไม่ได้เหรอ
เลี้ยงตาสักคนไม่ได้เหรอ
เลี้ยงตาก็ได้เลี้ยงตาหน่อย
ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เป็นของหน่วยงานปศุสัตว์นะคะ เขาก็จะสอนในเรื่องของการขยายพันธุ์สัตว์ต่างๆ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ รวมถึงการป้องกันโรคที่เกิดจากสัตว์นะคะ หรือการทำอาหารลดต้นทุนต่างๆนะคะ นี่เขาก็จะมีกวางพลโลนะคะ มีนกกระจอกเทศ แพะพันธุ์แบล็คเบงกอลนะคะ หรือเป็นพวกเป็ดปักน้ำนะคะไก่พันธุ์เขาหินซ้อนนะคะ โคกระบือสุกรต่างๆนะคะ นี่เขาก็จะมีให้
ตรงเนี้ย
ด้านขวามือตรงนี้นะคะที่เห็นใหญ่ๆเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กนะคะ
สายันร้องได้
ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำแรกของศูนย์ของเรานะคะ บรรจุได้ หนึ่งแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรนะคะ ที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊ก เพราะว่าสมัยก่อนเป็นพื้นที่ทำกินของชาวเจ๊กชาวจีนนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือพระราชทานชื่อนี้ให้นะคะ หินที่โผล่มานี่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของเขาหินซ้อนเหมือนกัน เพราะว่าเขาหินซ้อนก็คือมีชื่อก็คือหินมันจะซ้อนๆกัน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มาทุกวันค่ะ จะใช้หลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือเป็นการจัดสรรนะคะที่ดินและน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะสามสิบ
สวนของพ่อ
สามสิบสามสิบ สิบ นะคะ ก็คือมีการปลูกข้าวนะคะ มีการขุดบ่อน้ำนะคะ หรือมีการปลูกพืชนะคะต่างๆ พืชกินได้นะคะ หรือเป็นพวกพวกสมุนไพรนะคะ ก็มีการทำโรงเรือนนะคะ พวกเห็ดด้วย
สวนของพ่อ
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะวนนะคะ พาวนไปที่สวนพฤกษศาสตร์นะคะ เป็นพื้นที่สุดท้ายแล้วก็วนออกนะคะ อ๋อ ถือว่าใกล้ๆเลย แวะมาได้ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ด้านขวามือนะคะ ถือว่าเป็นอาคารหลังแรกของเรานะคะ ศาลาเทิดพระเกียรตินะคะ ก็คือสร้างเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ก็คือราษฎรสร้างขึ้นนะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็ทำเป็นนิทรรศการนะคะ ภาพถ่ายที่ในหลวงท่านเสด็จมาที่นี่นะคะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติเขาวิ่งวิ่งรอบๆตรงนี้เลย อ่า ใช่ เย็น ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เป็นต้นโพสีมหาโพธิ์นะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ต้นแรกนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ พระองค์ทรงปลูกเอาไว้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็มีต้นกระปะพฤกษ์นะคะ ที่สมเด็จพระเทพนะคะ พระองค์ก็ทรงปลูกเอาไว้ในวันเดียวกัน
โอ้ป่าอุดมสมบูรณ์จริงๆนะนี่
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนานะคะ
นะ
พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นของหน่วยงานสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
เข็ม
หรือว่าสวนสมุนไพรใช่ค่ะ
วงอากาศ สวนสมุนไพร
ด้านขวามือเนี่ยจะมีการสร้างนะคะ
วงส้ม
เป็นป่าทางเดินนะคะ สามารถเดินรอบๆได้นะคะ ก็คือจะมีต้นไม้นะคะ พันธุ์สมุนไพรหลายชนิดก็มีป้ายติดเอาไว้ด้วยนะคะ ที่เด่นๆก็คือว่านสาวหลงนะคะ อย่างที่บอก ก็จะมีรูปปั้นนะคะ ท่านหมอชีวกะนะคะ ถือว่าเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของ ของพระพุทธเจ้านะคะ ที่จะเด่นในเรื่องของแพทย์แผนโบราณนะคะ เดิมทีเนี่ยสวนเอ่อสวนพฤกษศาสตร์ของเรานะคะ มีพัน พันสมุนไพรเก้าร้อยเก้าชนิดนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือเกินกว่านั้นแล้ว น่าจะพันกว่าชนิดแล้วนะคะ ก็มีการปลูกพะยูงนะคะ พะยอมต่างๆนะคะ แล้วก็มีการตายหมีเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหนูเห็นหนูเดินแล้วหนูไปเห็นอยู่ หนูก็เพิ่งรู้ชื่อนี้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหม็นไหม สถานที่สุดท้ายนะคะ ก็คือที่จะพาไป เห็ดหลินจือแดงนะคะ ก็มี ปวดเมื่อยหรือต่างๆนะคะ น้ำมันพริกน้ำมันไพลนะคะ หรือจะเป็นพวกยาหอมต่างๆนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ คันนี้สนุกมากนะคะ ด้านหลังไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาศึกษาดูงานนะคะ ที่ศูนย์ของเรานะ